เต้าเพชร สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้านี้ที่งานพระนะคะพี่น้อง เต้าเพชรเต้าพลอย ลาปู่ ลาปู่กับอีพ่อบอย เพื่อที่จะไปทำการแสดง
เสสังมังคลายาจามิ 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 ขอเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงเสกเครื่องถวายเหล่านี้ให้เป็นอาหารทิพย์ และประทานให้ลูกหลานนำไปรับประทานไปแจกจ่ายรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคล
สาธุ คนสวยตื่นไหม
เอาแจก แจก แจก
ค่ะ
แจกเลยลูก
เอาเพชรแจกหน่อยค่ะ
แจกให้พี่เขาเร็ว เอาให้เขา เอาให้
เอาเพชรจะแจกผลไม้นะคะ
อาทิตย์ อาทิตย์
อ้าว
อาทิตย์แจกหมากไหมอาทิตย์
สดใสตอนเช้า
แจก
ขอบคุณครับ
เอาให้พี่เขาเนี่ย เอาให้พี่เขา
ตื่นไปลูก
ตื่น
ตื่น ตื่น สูแต่งหน้าผู้ให้ ลูกกูเลยตื่น นี่ก็ผู้ให้ง่ายเนาะ เอาให้พี่เขาเร็ว เอาให้พี่เขาเร็ว เอา เอาแม่ลูก เออ เอานี่ เอานี่อีก เอานี่อีก
เอาให้พี่ลินเร็ว
เอา คร
ับ โอ้ย อยากให้เก่ง
เอาส่งให้แจ็คกี้ เอาส่งให้แจ็คกี้
มาเร็ว มาเร็ว ขอค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ้ย
เอาส่งให้ต้อย เอาส่งให้ต้อย
เออ คนน่ะ เอ้ย คนเก่ง จ้า
เอาแอปเปิ้ลให้อาจารย์ตั้ม เอาอาจารย์ตั้ม
บ่ได้ซื้อมาเลยนะครับ แต่ว่าไปซ่อมแล้ว
เออ ประหยัดใช้ก่อนหลาเอ้ย ครับ รายจ่ายหลาย เอากล้วย อ่ะ กล้วยมันใหญ่โพด
โอ้ พี่หลานตื่นแต่เช้าเลยมื้อนี้
บ่ได้ขึ้นฮ้อนห้าน ฮ้อนยามสิขึ้นจังได๋มิดซีรี
หลับมิดซีรี
กองก้นขุดอยู่ เบิ่งเงิน เบิ่งเงิน เบิ่งนะ เบิ่งเอากล้วยบ่ เบิ่ง
<laughs>
เว้าคืออดคืออยากไรต่อ ศิลปินแห่งชาติ
เออ ได้รับรางวัลมา คือบ่ฉลองรางวัลเนี่ย
เอาให้กาดำเร็ว เอาให้กาดำ กาดำ